ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการ ควบคุมระยะไกลนะครับ โดยใช้โปรแกรม teamviewer นะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่าเราจะต้องติดตั้งโปรแกรมนี้ทั้ง2เครื่องนะครับ เมื่อเรามีการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถที่จะ remote หรือควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระยะไกลได้นะครับ เรามาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการติดตั้งนะครับ เราสามารถที่จะค้นหา โปรแกรมนะครับผ่านตัว Google นะครับ ผ่านตัว Google เข้าไปที่ เว็บไซต์ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า teamviewer นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้น่าจะเป็น teamviewer 12 นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Mac Linux ระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ คราวนี้ให้เราเลือกเป็นของ Windows นะครับ TeamViewer for Windows download teamviewer ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ teamviewer setup.exe นะครับ ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 14 เมกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการทำงานต่างพื้นที่ได้นะครับ คนหนึ่งอาจจะทำงานอยู่จังหวัดจันทบุรี บางคนอาจจะทำงานอยู่จังหวัด มหาสารคามนะครับ ก็สามารถที่จะทำงาน หรือพูดคุยหรือสามารถที่จะแชร์หน้าจอนะครับ การทำงานร่วมกันได้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมาตรง ชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ อาจจะใช้วิธีการดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะ setup ไฟล์ นะครับ ก็ตรงนี้ก็กด run ได้เลยนะครับ แล้วก็รอการติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรม teamviewer นะครับ เราสามารถที่จะใช้แบบฟรีได้นะครับ ก็เลือกเป็น Basic Installation นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Personal นะครับ Non-Commercial Use นะครับ แล้วก็กด Accept and Finish นะครับ ตรงนี้ก็กด Yes นะครับ โอเคนะครับ การติดตั้ง ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการที่จะให้เราเริ่มใช้งานนะครับ พร้อมกับบอกเครื่องมือต่างๆนะครับ ตัว ID ตรงนี้นะครับ จะเป็น ID ที่ใช้ในการแจ้งเครื่องอื่นๆนะครับ ให้ remote เข้ามาพร้อมกับรหัสผ่าน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอเคนะครับ ตัว Partner ID นะครับ Partner ID ตรงนี้ก็คือเครื่องปลายทางนะครับ ที่เราจะ remote เข้าไป ในที่นี้จะลองทดสอบเครื่องที่มีการเชื่อมต่อเอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องที่เราสามารถเชื่อมต่อได้ก็คือเครื่องที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ เราสามารถเชื่อมโยงเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็คือ 724 5 6 7 6 1 9 9 นะครับ ก็เลือกเป็น remote Control นะครับ กด Connect to Partner นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ 724 576 724 576 199 ใส่รหัสไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราใส่รหัสไม่ถูกต้องเราก็จะ Connect ไม่ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะต้องได้รับอนุญาตจากเครื่องปลายทางนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ทำการ remote เข้าไปนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเราทราบแค่ ID เราก็ไม่สามารถที่จะ remote เข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องปลายทางจะต้องอนุญาตก่อนนะครับ เขาก็จะมีการแจ้งรหัสนะครับ พูดง่ายๆคน2คนก็จะต้องมีการตกลงกันนะครับ หรือมีการพูดคุยกันก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เครื่องต้นทางนะครับ ได้มีการ remote ไปยังเครื่องปลายทางเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะมองเห็นหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะใช้เมาส์คลิก เราสามารถที่จะปิดหน้าต่างนะครับ เราสามารถที่จะทำการส่งไฟล์นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่น เราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ หรือเข้าไปแก้ปัญหานะครับ เข้าไปแก้ปัญหาให้กับอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ต่างพื้นที่กันได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการทำงานในต่างพื้นที่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะปิดนะครับ ถ้าเราจะปิดเราก็กดตรงนี้นะครับ กด remote แล้วก็กดปิดเครื่องหมายกากบาทได้เลยนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ